อ่ะฟังนิทานกันดีกว่าครับ นิทานเรื่องความรักมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะฮะ เสียงฝีเท้ากำลังเร่งรีบทำเอาเจ้าแมวเหมียวมองตาม มันจ้องมองเด็กหนุ่มที่กำลังวิ่งเหมือนมีนัดกับใครสักคนหนึ่งอยู่ เจ้าแมวเหมียววิ่งตามไปดู เด็กหนุ่มผมหยิกในมือถือหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง พร้อมกับช็อกโกแลตแท่งในกระเป๋าเสื้อโผล่ออกมา ครั้นแล้วก็ถึงที่หมายที่เด็กหนุ่มหยุดวิ่ง เปลี่ยนเป็นเดิน ตรงหน้ามีเด็กสาวคนหนึ่ง อยู่ในชุดกระโปรงยาวสีชมพู เด็กสาวกำลังยืนรอชายหนุ่มอยู่นั่นเอง ขอโทษที่ให้รอนะ เด็กหนุ่มเอ่ย ไม่เป็นไรจ้ะ เด็กสาวตอบรับ ผมซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมาให้คุณ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะอ่านให้ฟังนะ จ้ะ แล้วทั้งคู่ก็เดินจับมือกันไป ที่ร้านอาหารที่อยู่ไม่ไกล เจ้าแมวเหมียวได้มองทั้งคู่ก่อนที่มันจะวิ่งไปนั่งบนขอบหน้าต่างของร้านอาหาร เด็กหนุ่มพาเด็กสาวไปที่โต๊ะอาหารและเลื่อนเก้าอี้ให้เด็กสาวนั่ง พนักงานร้านเดินเข้ามาพร้อมกับวางแก้วน้ำและรินน้ำให้ น้ำสตรอเบอรี่ เด็กสาวพูดขึ้นและพนักงานยิ้มตอบ อาหารวันนี้ขอเหมือนทุกๆวันนะครับ เด็กหนุ่มบอกกับพนักงานอย่างเช่นเคย ข้าวผัดเยลลี่รสแอปเปิ้ลราดซอสแตงโมของคุณผู้ชาย กับข้าวไข่เจียวสตรอเบอรี่ลิ้นจี่ของคุณผู้หญิง พนักงานทบทวนอาหารที่เด็กหนุ่มและเด็กสาวสั่งทุกวัน ก่อนจะจดบนลงสมุดโน้ต รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ พนักงานเอ่ยถาม เด็กหนุ่มจับมือเด็กสาวก่อนจะถามว่า รับอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่จ้ะ เด็กสาวยิ้มตอบ หลังจากพนักงานเดินไปที่ครัว ซึ่งมีคุณป้าคอยรับรายการอาหารอยู่ เสียงทำอาหารและกลิ่นหอมอ่อนของผลไม้ ที่ใช้ปรุงอาหารก็ลอยโชยออกมา เจ้าแมวเหมียวแลบลิ้นเลียอากาศ เพราะกลิ่นหอม และมองทั้งคู่นั่งคุยกันอยู่ ที่ทำงานเป็นไงบ้างจ๊ะ ก็เรื่อยๆ แต่ช่วงนี้งานเริ่มเสร็จหมดแล้ว ไว้วันหยุดเราไปเที่ยวกันนะ ทั้งสองคนนั่งคุยกันสักพัก พนักงานก็นำอาหารมาเสิร์ฟ เจ้าแมวเหมียวเห็นอาหารที่อยู่หน้าทั้งสองคนแล้วก็ทำตาโต เพราะข้าวผัดเยลลี่รสแอปเปิ้ลราดซอสแดงแตงโม กับข้าวไข่เจียวสตรอเบอรี่ลิ้นจี่น่าทานมากๆข้าวผัดสีส้ม มีชิ้นของเยลลี่สีต่างๆกระจายอยู่ทั่วจาน ราดด้วยซอสแตงโมสีแดง ที่มีเนื้อของแตงโมอยู่ ส่วนข้าวไข่เจียวสตรอเบอรี่ลิ้นจี่ ก็ดูน่ารับประทานสตรอเบอรี่กับลิ้นจี่กองโตทับไข่เจียวอยู่ เด็กหนุ่มนั่งทานอาหาร และดูเด็กสาวไปด้วย เจ้าแมวเหมียวสังเกตเห็นดวงตาของเด็กหนุ่ม มีน้ำตาคลออยู่ มันนั่งมองอยู่แบบนั้นจนสังเกตเห็นว่า เด็กสาวไม่ได้ลืมตาเลยตั้งแต่มาที่ร้าน แท้จริงแล้วเธอตาบอดนั่นเอง เธอประสบอุบัติเหตุตอนเด็กๆทำให้เธอตาบอดทั้งสองข้าง เธออาศัยอยู่กับครอบครัว พ่อ แม่ ปู่ย่าตายาย พี่สาวและน้องชาย ทุกๆคนรักเธอ ดูแลเธอมาตลอด จนมาได้พบกับเด็กหนุ่ม เธอไม่รู้ว่า เธอกับเด็กหนุ่มเจอกันตอนไหน และเขามารักเธอตอนไหน มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เด็กหนุ่มมาบอกรักเธอ และคอยดูแลเธอนับตั้งแต่นั้นมา เธอยินดีและดีใจที่ได้พบกับเด็กหนุ่มคนรักของเธอ ทั้งคู่ทานอาหารเสร็จแล้ว เด็กหนุ่มเดินไปจ่ายเงินที่โต๊ะหน้าร้าน ก่อนจะจูงมือพาเด็กสาว เดินออกจากร้านกลับบ้านทั้งคู่ เจ้าแมวเหมียวเดินตามไปจนถึงบ้านของทั้งสองคน มันแอบมองเข้าไปในบ้าน ผ่านหน้าต่างบานเล็กๆ ก็เห็นชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวแขวนอยู่ ใช่ครับ ทั้งสองคนกำลังจะแต่งงานกัน เจ้าแมวเหมียวยินดีกับทั้งสองในใจ ก่อนที่มันจะเดินจากออกไป เพราะเวลานั้นใกล้พลบค่ำแล้ว เด็กหนุ่มกับเด็กสาวกำลังจะเข้านอนทั้งคู่กล่าวราตรีสวัสดิ์ให้ ผมรักคุณนะ และจะรักตลอดไป เด็กหนุ่มเอ่ยกับเด็กสาวก่อนที่จะหลับไป เวลาผ่านไปไม่นานทั้งสองคนก็แต่งงานกันครับ เจ้าแมวเหมียว มองทั้งคู่ในชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว ผู้คนมาร่วมยินดีโปรยกลีบดอกไม้ งานเลี้ยงรื่นเริง และจะรักกันตลอดไป เด็กหนุ่มเป็นฝ่ายไปทำงานนอกบ้าน ส่วนเด็กสาวทำงานอยู่ที่บ้าน แม้เธอจะตาบอด แต่เธอก็สามารถทำงานบ้านได้ และดูแลทุกอย่างในบ้านได้ พอเลิกงาน เด็กหนุ่มก็จะกลับบ้านมา ตรงเวลาเสมอ และจะพาเด็กสาวไปทานร้านอาหารที่พวกเขาชอบไปทานกัน เวลาผ่านไปทั้งคู่มีลูกด้วยกัน เด็กสาวอยากเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง แต่เด็กหนุ่มเนี่ย กลัวว่าเด็กสาวจะเหนื่อยเกินไป จึงหาพี่เลี้ยงเด็กมาช่วยเด็กสาว มานี่เด็กน้อย พี่เลี้ยงเด็กเล่นกับลูกของเธอ เสียงหัวเราะของเด็กทารก ลูกของเธอทำให้เธอหยุดทำงานบ้าน ในใจเธออยากเลี้ยงลูกเองมากกว่า เธออยากเห็นหน้าลูกๆมาก อยากเห็นหน้าคนที่เธอรัก เธออยากมองดวงดาว พระจันทร์ ดอกไม้ ท้องฟ้า ท้องทะเลและอีกหลายๆอย่างที่เธออยากจะมอง แต่ทุกวันนี้เธอก็มีความสุขดีอยู่แล้ว เธอมองในแง่ดี เด็กหนุ่มเลิกงานกลับมาถึงบ้านตรงเวลา เด็กสาวดีใจมากและวิ่งเข้าไปกอด ซึ่งเด็กหนุ่มเองก็กอดตอบ เด็กสาวคิดในใจแค่นี้แหละ มีความสุขเพียงพออยู่แล้ว วันเวลาผ่านไปครับ วันหนึ่งในขณะที่เด็กสาวกำลังทำงานบ้าน ก็ได้ยินชาวบ้านคุยกัน เรื่องศาลเจ้าดาวตกที่ใครไปขอพรที่ศาล จะทำให้คำขอเนี่ยกลายเป็นจริงได้ เด็กสาวหัวเราะเบาๆ คิดว่าคงเป็นเรื่องไร้สาระ แต่จริงแล้วลึกๆในใจเธอก็อยากจะลองดูสักครั้ง เมื่อเธอทำงานบ้านเสร็จแล้ว เธอจึงฝากพี่เลี้ยง ดูแลลูกและบ้าน จากนั้น ก็ขอให้เพื่อนบ้านช่วยพาไปที่ศาลเจ้าดาวตก เพื่อเธอจะได้ไปขอพรจากศาลเจ้าบ้าง เมื่อไปถึงศาลเจ้า เด็กสาวก็นั่งลงคุกเข่า เจ้ามาที่นี่ทำไมหรือสาวน้อย เสียงหนึ่งดังขึ้น ฉันมาขอพรค่ะ เจ้าจะมาขออะไร ฉันขอพรให้มองเห็นอีกครั้งด้วยเถอะค่ะ เจ้าเป็นแบบนี้ไม่มีความสุขหรือ มีความสุขค่ะ แต่ฉันอยากเห็นหน้าลูก หน้าคนที่ฉันรักค่ะ เจ้าแมวเหมียวนั่งมองเด็กสาวขอพรอยู่ใกล้ๆ มันไม่ได้เจอเด็กหนุ่ม และเด็กสาวทั้งสองคนมานานมากแล้ว หลังจากทั้งคู่แต่งงานกัน มันจึงเดินไปหาเด็กสาวที่กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ และเลียที่ตาของเด็กสาว และแล้ว เธอก็กลับมามองเห็นอีกครั้ง เจ้าแมวเหมียวกลับไปนั่ง มองเด็กสาวที่เดิม ขอบคุณมากค่ะ ที่รับคำขอของฉัน แม้เด็กสาวจะตกใจมาก ที่เธอกลับมามองเห็นอีกครั้ง แต่เธอก็ดีใจมากจนน้ำตาไหลไม่หยุดเช่นกัน เธอวิ่งกลับบ้านด้วยน้ำตาแห่งความสุข เธอกลับมาถึงบ้านพอดีกับเด็กหนุ่มคนรักของเธอ หรือว่าสามีของเธอนั่นแหละกลับมา ไปไหนมาหรอ เด็กหนุ่มไม่ทันพูดจบ เด็กสาวก็เข้ามาก่อน เธอต้องไม่เชื่อแน่ เธอพูดพร้อมกับมองหน้าคนรักของเธอ เด็กหนุ่มเห็นเด็กสาวยิ้ม เป็นรอยยิ้มของคนที่มีความสุขมากๆ ฉันมองเห็นแล้ว อะไรนะ เด็กหนุ่มทำหน้าตกใจ ฉันมองเห็นแล้ว เธอไม่ดีใจเหรอ เด็กหนุ่มนิ่งไปสักพัก เขาอึ้งมากจนพูดอะไรไม่ออก ในขณะนั้นเองมีผู้ชาย6คนเดินมาที่ทั้งสองคน เพื่อนของคุณมาที่บ้านเหรอคะ เด็กสาวถามชายหนุ่ม เด็กหนุ่มตอบด้วยอาการสั่นจนเด็กสาวเริ่มรู้สึกผิดปกติ เฮ้ย เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เด็กหนุ่มตอบด้วยอาการสั่นจนเด็กสาวเริ่มรู้สึกผิดปกติ เป็นอะไรบอกฉันมานะ น้ำตาของเด็กสาวเริ่มไหลอีกครั้ง มือของเธอจับไหล่ของเด็กหนุ่มและเขย่าเบาๆ เป็นอะไรบอกฉันมา บอกฉันมา บอกมาเดี๋ยวนี้ น้ำตาของเธอไหลออกมาเรื่อยๆ รอยยิ้มที่มีความสุขก็เริ่มจางหายไป ผมขอโทษ เด็กหนุ่มน้ำตาเริ่มไหล ผมจำเป็น ผมต้องใช้เงิน ผมไม่มีเงินจ่ายพวกนั้น ไม่นะ สิ่งที่เด็กสาวกำลังคิดอยู่ทำให้น้ำตาของเธอไหลมากกว่าเก่า เด็กสาวเริ่มไม่อยากคิดว่า คนที่เธอรักจะทำกับเธอได้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ เด็กสาวถาม หลังจากที่เราแต่งงานกันได้ไม่นาน ผมติดการพนัน ผมหมดตัว ผมต้องใช้หนี้ มากแค่ไหน ตลอดชีวิต คำตอบของเด็กหนุ่มทำให้เธอเหมือนจมอยู่ในความมืดอีกครั้ง ถ้างั้น ทุกครั้งที่เรา ทุกครั้งเลยเหรอ เธอพูดไปร้องไห้ไป ไม่ใช่เธอเหรอ เธอ ถาม ไม่ใช่ ลูกล่ะ ถ้างั้นลูก เธอผ่านจากเด็กหนุ่มวิ่งผ่านกลุ่มผู้ชายที่ยืนฟังทั้งคู่อยู่ ไปหาลูกของเธอ เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นลูกของเธอ เป็นเด็กน้อยผิวดำทั้งที่เธอกับคนรักนั้นเป็นผิวสีขาว เธอและเด็กน้อย และสองคนในชาย6คนเป็นผิวดำ เธอเข้าไปกอดลูกของเธอ ร้องไห้ออกมาน้ำตาไหลไม่หยุด เจ้าแมวเหมียวกำลังแอบมองที่หน้าต่าง มันร้องไห้กับสิ่งเกิดขึ้น มันไม่มีพลังพอที่จะทำให้คนรักกันได้หรือทำร้ายใครได้ มันจึงเดินไปหาเด็กสาวอีกครั้ง ฉันไม่อยากมองเห็นอีกแล้ว ฉันอยากกลับไปมีความสุขในความมืดมิดเหมือนเดิม เด็กสาวบอกกับเจ้าแมวเหมียว เจ้าแมวเหมียวเลียแก้มเด็กสาวเบาๆ เสียงฝีเท้ากำลังเร่งรีบ ทำเอาเจ้าแมวเหมียวมองตาม มันจ้องมองเด็กหนุ่มที่กำลังวิ่งเหมือนกำลังจะมีนัดกับใครสักคน เจ้าแมวเหมียววิ่งตามไปดู เด็กชายผมหยิกในมือถือหนังสือเล่มหนึ่ง พร้อมกับช็อกโกแลตแท่งในกระเป๋าเสื้อโผล่ออกมา ครั้นแล้วก็ถึงที่หมายที่เด็กหนุ่มหยุดวิ่งเปลี่ยนกายเป็นเดิน ตรงหน้ามีเด็กสาวคนหนึ่งในชุดคลุมกระโปรงยาวสีชมพู เด็กสาวกำลังยืนรอชายหนุ่มนั่นเอง ขอโทษที่ให้รอนะ เด็กหนุ่มเอ่ย ไม่เป็นไรจ้ะ เด็กสาวตอบรับ ผมซื้อหนังสือมาให้คุณเล่มหนึ่งเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะอ่านให้ฟังนะ เด็กหนุ่มพูดขึ้น ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันอ่านให้คุณฟังดีกว่า และทั้งคู่ ก็เดินจับมือกันไปที่ร้านอาหารที่อยู่ไม่ไกลนัก เจ้าแมวเหมียวทั้งคู่ เจ้าแมวเหมียวมองทั้งคู่ มันให้พรกับหญิงสาวเพื่อเริ่มต้นใหม่ ลบความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมมอบดวงตาให้เด็กสาวเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ก็โอเคอยู่เนาะ แบมแม่งกวนส้นตีน ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ โอเคบรรทัดสุดท้